มาค่ะ วันนี้เรามาทำส้มตำกินกันนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้พริกประมาณ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ เม็ดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะตำพริกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ตามชอบเลย จะใส่น้ำปลาร้ากะปินะคะ น้ำมะขาม แล้วก็มะนาวนะคะ ในคลิปนี้เราลืมใส่น้ำตาลนะ แต่ว่าเราจะมาใส่ตอนที่เรากินนะคะ โอ้ พริกดูเผ็ดมากเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการสับมะละกอนะคะ เราจะชอบกินมะละกอแบบสับนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอร่อยแล้วก็กรุบกรอบกว่านะคะ ได้แล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการคลุกค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ปูลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำที่ได้นะคะ ใส่ใส่ปูลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทำการชิมนะคะ ก็พอใช้ได้นะคะ จากนั้นก็ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็จะถึงในขั้นตอนของการกินแล้วนะคะ เรามาชิมกันค่ะว่าเราจะกินได้ไหมนะคะ โอ้โห ส้มตำเผ็ดมากเลยค่ะ เราต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราลืมนะคะ แต่ว่ารสชาติก็คือแบบเผ็ดนำเลยนะคะทุกคน อย่างอื่นนี่คือแบบ เออ ไม่รู้รสเลยอะ ปกติมันจะรู้รสนะ แต่อันนี้คือเผ็ดนำเลย แล้วก็กินไปเช็ดน้ำมูกไปนะคะ แล้วก็น้ำตาก็เกือบจะไหลด้วยค่ะ <laughs> คือเผ็ดมาก